เย้สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไม่ถนัด Unbox นะคะ ไม่ถนัด Unbox Ep สอง นี้นะคะ กล่องใหญ่มากเลยทุกคน จากแบรนด์ Tengu นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห กล่องใหญ่มาก ก็คือเพิ่งมาส่งเมื่อวานเลยนะคะทุกคน ถ้าเป็นสาย gaming เนี่ย ก็จะรู้จักเลยว่า Tengu เนี่ยคืออะไรนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตอนนี้คือเบนอะ work from home อยู่นะคะทุกคน แล้วเก้าอี้ที่เบนใช้นะคะ เป็นเก้าอี้ที่แบบแข็งมาก แล้วก็ไม่มีพนักพิงด้านหลังนะคะ เป็นคนที่ปวดหลังง่ายมาก แล้วก็ปวดหลังเก่งมากเลยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเก้าอี้แบบไหน <laughs> ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเก้าอี้แบบไหนที่จะมาตอบโจทย์การทำงาน work from home ของเบนให้เบนรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะนะคะ ต้องมา unbox กันดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเบนจะเอาไปใช้นั่งทำงานเลยนะคะ โอเค ไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่า Let's do it ทุกคนตอนนี้เบนก็ประกอบเก้าอี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูค่ะ เป็นเก้าอี้ gaming จากแบรนด์ Tengu นะคะนี่ให้ดูข้างๆนะคะ ข้างหลังค่ะ ถ้าแบบว่าไม่เคยประกอบเลยนะคะ เหมือนเบนก็คือเขามีคู่มือมาให้นะคะนี่ มูลามาสะซีรีส์ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานของเรามากที่สุดนะคะ แล้วราคาก็ไม่ได้แพงหรือไม่ได้ถูกมากนะคะ ก็ประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมค่าขนส่ง สามร้อย ก็เป็น สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะทุกคน ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจไปซื้อได้ที่แบรนด์ Tengu นะคะ ใน Facebook Fanpage เนาะ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะทุกคน แค่รู้สึกว่าเอ่อชอบชอบในดีไซน์ของมันนะคะสำหรับเป็นวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย